ของจริงมายามค่ำครับผม โจกครับ
โอ้ยมากระโหลกเนาะเสียเว้ย
ขาเรือบ่เนี่ย เอ้ย ใช่ล่ะ
โอ้ยมากระโหลกมากระเล็ก เอ้ย
เอา <laughs> สวยสวย้
โอ ย สี่ห้าโมง
มาย่ำคำเบิดมือบ่กินพี่น้อง กินปลาดุกเขาตัวเดียว จะสิหาโมงเขาจะมากิน
ไปอยู่ไสมา ไปอยู่กันทรมาน
เขาโลนี่
สองตัวลูก ทำกัน
กำลังงาม
ม่วนก็สองสองตัวลูกเป๊ะเป๊ะเลย
ไปเขาก็สั่งอยู่ห้อง มิจะใส่ งามๆฟังนี่ มื้อเช้าว่าขึ้นไป สองโลพอดี ตัวนี้ตัวเดียว นกเขากับปลาโจก ห่วยห่วย ห่วย
อืม
<laughs> มาแล้วอ่ะสิ
มาแล้ว มาช้าแต่ก็มานะ
<laughs>
ตื่นฝนแดด
ผลดิ อืม เบิ่งว่ามื้อแลงมันสิกินบ่ครับ สองสี่หกคัน เบ็ดเอามาสิบคันลงหกคันครับ มันบ่กินมึงเว้นเด็ด ลงหกคันก่อน